ใครที่ลดหุ่นแล้วรู้สึกท้อนะคะ ก็อยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ออสการ์ขออ่านคอมเมนต์นี้นิดนึงนะคะ ไม่ลดเลยค่ะ ท้อมาก เหนื่อยใจมากค่ะ ไปไม่ถูกทางเลย ไม่ไหวแล้วนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มอีก ไม่ลดมีแต่เพิ่ม คุณเชื่อไหมว่า ตอนที่ออสการ์อ้วนมากๆ สมัยก่อน ออสการ์พยายามจะลดมาหลายวิธีแล้ว แล้วออสการ์เคยมีความรู้สึกแบบคุณเด๊ะเลย จริงๆ ออสการ์ทำมาหลายวิธีแล้วค่ะ ทั้งกินอาหารเสริมลดน้ำหนักออกกำลังกายทำมาทุกอย่างแล้ว โอ้ยทำไปทำมาทำไม ลดไม่ลง ลดไป3โลขึ้นมา5โล ลดไป8โลขึ้นมา10โล วนอยู่อย่างนั้นนะ มันเหนื่อย มันท้อเหลือเกินค่ะ ตอนช่วงสัก ประมาณสิงหากันยาปี 2019 พอออสการ์ ตกตะกอนแล้วว่าฉันจะลดจริงๆละ เอาจริงกับตัวเองละ คุณเชื่อเปล่าว่า ออสการ์ไม่ได้ลดทันทีนะ ไม่ได้เริ่มลดน้ำหนักทันที แต่ออสการ์มาเริ่มลดจริงๆเนี่ย 5 มกราคม 2020 แล้วออสการ์ใช้เวลา 9 เดือน หายไป 24 โล ถามว่ารู้ตัวเองว่าตกตะกอนแล้วว่าฉันจะลดหุ่นจริงจัง ตั้งแต่สิงหากันยา 2019 เฮ้ย แล้วทำไมไม่เริ่มลดเลย ตอนนั้นที่ยังไม่ได้เริ่มลดเลย เพราะว่า ย้อนดูตัวเอง อันนี้พูดถึงตัวออสการ์นะ ออสการ์ย้อนดูตัวเองว่าที่ผ่านมาทำไมตัวเองลดไม่ได้ แล้วก็ศึกษาเพิ่มแบบละเอียดมาก มีความรู้สึกว่า โอ้ ใจเราเริ่มมาละ ใจเราเนี่ยหนักแน่นละ หนักแน่นกว่าทุกรอบ คือปักธงลงมาแล้วว่า ฉันจะลดน้ำหนักให้ได้เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต แล้วเราก็เริ่ม ศึกษา เริ่มค้นหาวิธีการที่ เหมาะกับตัวเอง เหมาะกับไลฟ์สไตล์ พอออสการ์รู้ว่าตัวเองปักธงแล้วว่าจะลดด้วยวิธี IF ออสการ์ก็ศึกษาแบบเอาเป็นเอาตาย วางแผนเมนู ละเอียดมาก ดูสารอาหารคือทุกอย่างอ่ะ คือยังไม่ลงมือทำนะ ยังนะ ศึกษาสุดๆเลยอ่ะ จนวันที่ 5 มกราเริ่มทำ IF ที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่การขิง ไม่ใช่การอวดรู้ แต่แค่จะบอกคุณว่าสิ่งที่ออสการ์เรียนรู้มา และออสการ์มั่นใจว่า มันจะ apply ใช้ได้กับคนส่วนใหญ่ก็คือการลดหุ่นมันต้องใช้ความรู้ที่ถูกต้องจริงๆค่ะ และไม่ใช่แค่ความรู้ในวิธีการที่เราเลือกไว้เท่านั้นเราต้องเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายด้วย เพราะว่าตัวที่เราจะต้องสู้คือฮอร์โมน ไม่ใช่สู้กับใจเพราะเราเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกาย และเข้าใจฮอร์โมนต่างๆทีนี้แหละทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น สิ่งแรกที่คุณสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาเสียเงินลงคอร์สให้ออสการ์นะคะก็คือเลื่อนดูคลิปความรู้ในช่องนี้ค่ะไล่ดูไปค่ะคลิปหลายร้อยคลิปค่ะค่อยๆฟังไปเพลินๆมีทั้งตัวอย่างเมนูอาหารเทคนิคต่างๆการปรับไลฟ์สไตล์องค์รวมมีทั้งสิ่งที่กินแล้วเร่งให้ลดได้ไวแบบธรรมชาติกับสิ่งที่กินแล้วจะเพิ่มไขมันได้ไวควรหลีกเลี่ยง แล้วก็การที่เรา ค่อยๆฟังความรู้เนี่ย mindset เราจะค่อยๆปรับนะคะ แล้วก็การเร่งในการลดหุ่นเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่า คนจำนวนไม่น้อยที่ลดหุ่นไม่ได้ เพราะเร่ง ความเร่งนี่แหละค่ะจะทำให้ ฮอร์โมนโคอร์ติซอลมันพุ่งเพราะเราเร่งเนี่ยเราจะเกิดความเครียด พอเครียด โคอร์ติซอลพุ่งพอโคอร์ติซอลพุ่ง ต่อให้เราอยู่ในช่วง fast ระบบเผาผลาญก็ชะลอตัว แล้วถ้าเกิดเครียดจัดๆเครียดต่อเนื่องนานๆ โคอร์ติซอลก็สามารถที่จะไปสลาย โปรตีนในกล้ามเนื้อ เปลี่ยนมาเป็นกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดเราก็สูญเสียกล้ามเนื้อเข้าไปอีกเห็นไหมคะความเครียดเนี่ยมันไม่ดีแล้วถามว่าเราเครียดมาจากอะไรเครียดมาจากการเร่งนะ เราเปลี่ยนโฟกัสใหม่ไม่ต้องไปเน้นผอม เอาสุขภาพมาเป็นตัวตั้งเอาความผอมเป็นโบนัส สุขภาพนี่องค์รวมเราหมายถึงตั้งแต่ระบบความคิด mindset ทั้งหมดเอาให้ค่อนไปในทางที่บวกไม่ใช่โลกสวยนะคะมองโลกตามความเป็นจริง เราต้องมั่นใจในตัวเองหุ่นฉันตอนนี้ไม่ว่าคุณจะหนักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ โอเคฉันจะมั่นใจในตัวเอง ว่าหุ่นฉันสวยอยู่ตอนนี้ แต่ลึกๆฉันมีเป้าหมายแล้วว่าฉันจะลด10โล20โล30โลอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ฉันอยากได้เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนถ้าฉันลงมือทำ อย่างถูกวิธีและฉันก็เริ่มเลยเริ่มที่จะศึกษาให้ละเอียดก่อน นะ อย่างที่บอกไปไม่อยากลงคอร์สดูคลิปย้อนหลัง เฮ้ยไม่ไหวแล้วดูคลิปไม่ไหว 300-400-500 คลิปออสการ์เธอบ้าหรือเปล่าให้ฉันมาดูคลิปย้อนหลังมีทางแบบมีคอร์สอะไรให้ลง ก็มีคอร์ส IF นะก็มาคุยกันได้ในไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งออสการ์จะขึ้นไลฟ์ละนะก็เข้ามาคุยกันได้ แต่ใดๆก็ตามเรื่องคนมาลงคอร์สไม่ลงคอร์สนะสำหรับออสการ์มันเป็นเรื่องเล็กนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ใดๆเนี่ยคือออสการ์ให้ความรู้ไว้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า อยากให้ลดแบบถูกวิธีจริงๆพูดในฐานะคนที่เคยพลาดมาหลายครั้ง ล้มเป็นหลายครั้งมากนะแล้วก็เคยโยโย่ ส่วนความรู้ที่ให้ในฐานะคนที่ลดสำเร็จแล้ว ลดแบบมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะออสการ์เชื่อว่าคุณทำได้คุณทำได้ออสการ์ส่งยื่นมือไปให้คุณแล้วตอนนี้ต่อให้ออสการ์จับมือคุณแน่นแค่ไหนเนี่ยแต่คุณต้อง push ตัวเองขึ้นมานะคุณต้อง push ตัวเองขึ้นมาเพราะถ้าคุณไม่ push ตัวเองขึ้นมาเนี่ย ใครก็ดึงคุณขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ happy กับหุ่นที่มี ไล่ดูคลิปย้อนหลังไป นะคะแล้วถ้าเกิดดูแล้วค่อยๆเอาไปปรับใช้ ค่อยๆไปปรับใช้ เริ่มใหม่ได้ ทุกคนสามารถเริ่มใหม่ได้ ออสการ์ส่งกำลังใจให้นะออสการ์บอกเลยว่า คุณลดได้ถ้าคนที่เคยกินเก่งแต่บี้ตะบานแล้วอ้วนแบบ หนักแบบ72ออสการ์9เดือนหายไปอ่ะหายไป24โลได้แล้วเนี่ยผ่านมา3ปีกว่าก็ไม่ได้อ้วนขึ้นเนี่ย ถ้าคนแบบออสการ์ทำได้แล้วออสการ์ทำมาแบบวิธีธรรมชาติมากๆ ใครๆก็ทำได้ นะแต่ต้องทำตามให้ถูกวิธีแค่นั้นเองนะทำตามให้ถูกวิธีเท่านั้นเองนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณลดได้แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณไล่ดูคลิปในช่องนะอย่างน้อยๆ10คลิปแล้วเนี่ยก็เม้นมาบอกออสการ์หน่อยนะว่าเริ่มทยอยดูคลิปแล้วนะออสการ์จะได้เบาใจไปว่าลดความเป็นห่วงคุณลงได้บ้างนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณดูคลิปเนี่ยออสการ์บอกเลยว่ายังไงคุณก็ลดได้คนที่เขาไม่ลงคอร์สกับออสการ์เขาก็ลง อันนี้พูดจริงไม่ได้โกหกคุณนั่งอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆก็ได้คุณจะเจอคลิปคนที่เขามารีวิวให้ว่าเขาทำตามแล้วเขาลดได้เท่านั้นเท่านี้โลนะคะคุณไล่ไล่ไล่ดูไปเรื่อยๆก็ได้นะออสการ์เอาใจช่วยนะคะคุณลดได้แน่นอนค่ะใครอยากลดหุ่นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย IF ปรับการกินนะคะแล้วก็ทำให้คุณห่างหวานได้เนี่ยนะคะ กดติดตามเลยค่ะช่อง Life GO LEAN ฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกเป็นรายการโปรดนะคะแล้วก็กดติดตามออสการ์ในช่อง Life GO LEAN ด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ